สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจแตน
เป็นยังไงงวดว่าหันคือ
สวัสดีครับ
เบิดบ้านแถวบ้าน
ถือเบิดบ้านน้องฟ้า
บ้านน้องฟ้า
ถือเบิดทุกคนบ่ถือแตะกันหัว
บ่ถึงจะขั้นหัว
แม่น
ขั้นหัวว่าสั่น
ตัวเลยนะครับแม่มาถึงเบิดบ้านนะครับมาถึงแข้งหัว
บ่ถือแตะกันหัวสี่หาว่างั้น
สี่ห้า
สี่หา
โอ้มาคักแน่แต่
ว่าจะได้ก็ถึงหมดบ้าน
ถือเบิดบ้านบ่ถือแตะกันหัว
บ่ถึงแต่ขั้นหัว
อืมบ่ถือกันหัว
เพิ่นเดินขั้นหัว
คันหัว
บ้านเฮาเอิ้นหยัง
บ่ถึงแต่แข้งหัว
เสาหัวแล้ว
ถึงได้ยังก็
เสาหัวบ่ถือแต่เสาหัว
บ่ถึงแต่เสาหัว
อ่า
ตัวใด
กับคนบ่ซื้อแค่นั้น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กับคนผู้นอนในโรงบ่ถึง
แม่เออ เป็นจะได้เลขเป็นเลขฝันหรือว่าจังไดครับ
อันนี้เพิ่นนั่นฝัน
ครับ
จักไปใส่บุไปหม่องอันเวียงวังเก่านี่ล่ะ
อืม
ครับ
แม่ใหญ่หนึงอันก็ยังผู้เฒ่ากับผู้เก่ากับบ่แม่นผู้เก่าดอก อันลาลานางว่าซั่นตัวไปใส่ว่าซั่นที่แรกสิคือสิเอิ้นไปนำมันล่ะอันไปก็สิแม่นตายจังไดบุ
อืม
เป็นหยังล่ะแม่ว่าซั่นว้ายว่าซั่นอีหลาอยากได้ของดีอยากได้นี่อยู่บ่ได้ของดีอยู่บ่เพิ่นเอาแหวนมาให้ก่อนที่แรก
อืม
เพิ่นเอาแหวนมาให้
ไอ้ไอ้นี่ความฝันงวดที่แล้ว
ความฝันงวดมางั้นต่องวดนี่ล่ะค่ะ
โอ้
ฝันต่องวด
อ๋อฝันต่องวดเลย
คืองวดนี้
งวดนี้
อืม
เพิ่นเอาแหวนมาให้มาให้แล้วนางนางว่าซั่นเอาสวมแหวนว่าซั่นเราสวมแหวนให้แหวนมาเบิ่งเอาของแท้ตัวนี้มาเบิ่งแล้วนางว่าซั่นตัวเบิ่งอันต้นไม้ต้นนี้เด้อว่าซั่นไปเบิ่งแล้วหนึ่งสี่สองมันเกิ่งอยู่
มันเกิ่งอยู่
อืมหนึ่งสี่สอง
ขึ้น
เม็ดเดียวเลย
อยู่น้ำต้นไม้
ต้นไม้
อิหยังก็แม่
หนึ่งสี่สองตัวเดียว
หนึ่งสี่สองตัวหนังสือตัวเลขนั้นเป็นสีหยัง
ตัวเลขเป็นหนึ่งอันเป็นเลขหนึ่งสี่สอง
สี
สีแดง
สีแดงจึงคืง
แม่น
ป๊าด
ตัวใหญ่วะแม่ตัวแม่ตัวใหญ่บ่
ต้นไม้ก็ต้นใหญ่อยู่ก็ยังต้นตะเคียนต้นนี้หยังนี่แม่
อันอันผู้
เอาไปนั่น
ผู้พ้นมาเอิ้นนี่แม่นผู้ใดเนาะ
เออคนตายแล้วนั่นล่ะอันเพิ่นไปนำเขาเจ้าก็สิแม่นนั่นเพิ่นนั่นมาส่งอยู่
อืม อืม
เพิ่นน่ะพาไปเบิ่งอันนั้นอันนี้ล่ะเพิ่นก็เลยว่านางนางขึ้นไปเบิ่งมันไปเบิ่งคือต้นตะเคียนน่ะหนึ่งสี่สองเกิ่งอยู่
อืม
เพิ่นบอก
อืม
ที่แรกเอาแหวนมาให้ก่อนน่ะล่ะ
เมืองเกิ้งนี่แสดงว่าตัวใหญ่อยู่เด้เนาะ
เมืองเกิง
แม่ใหญ่นี่ตายแล้วความรู้สึกว่าแม่ใหญ่นี่ตายแล้วล่ะนี่
สี่สอง
คือซะสิไปนำเพิ่นจังได
อ่า
บ่เป็นหยังล่ะนางนางว่าซั่นเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งหั่นต้นตะเคียนอันเป็นต้นตะเคียนเดี๋ยวเบิ่ง
อืม
แดงเกิ่งหนึ่งสี่สอง
โอ้ยแดง
เม็ดเดียวเลย
ฟังฟังแต่ว่าแดงนะ
แดงเม็ดเดียว
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้ใหม่นี่นี่มันบ่แม่นผู้เก่าผู้ใหม่
อ๋อไอ้แสดงว่า
ผู้ใหม่บ่แม่นผู้ผมบอกผู้ก่อน
สี่ห้าเป็นผู้เฒ่ามาบอกบ่ครับ
แม่นผู้เฒ่าแต่เป็นผู้ใหม่เป็น
ผู้ผู้ผู้ก้อนนี่เป็นผมบ๊อบแม่น
แม่นเดี๋ยวนี้เป็นผู้เฒ่าคักๆเลยล่ะผู้เฒ่าโบราณไหน
เพิ่นบอกเป็นตัวเลยบ่
เพิ่นบอกเป็นโตเลย
เพิ่นว่าจังไดก็
อันนางนางเบิ่งต้นไม้ว่าซั่นต้นไม้มันต้นตะเคียนผู้เบิ่งบัดนี้
อ่า
ต้นตะเคียนเบิ่งละหนึ่งสี่สองมันโก่งเลย
เม็ดเดียวเนี่ย
เม็ดเดียวเลย
มือฝันมือนั่นข่อยคือได้ยินข่าวว่าเว้าออกปาก
บอกออกปากพวกมันก็สิเพิ่นสี่ผัวผัวเลยปลุกแม่บ้านน่ะปลุก เอาจะว่าหยังสี่สองว่าซั่นที่เรียกเพิ่นไหนแล้วแหม พอกินในห้องอะ
ละเมอ
ละเมอ
ละเมอเลยสี่สองมาผู้ผัวเอ้าพี่นี่เป็นบ้าเลขบ่ว่าซั่นแต่บ่ฮู้ว่าก็ของนี่ไปเห็นเลขแล้ว
กลางดุ
อันนี้งวดใดเจ๊
งวดนี่ละวันที่หนึ่งมันธันวานี่ค่ะหนึ่งธันวานี่ล่ะ
โอ้
ห้องหมอกได้กลางดึกหรือเปล่าครับ
มองมองกลางหรือกลางหนึ่งผู้ผัวก็ว่าเอ้าไม่ใช่เป็นบ้าเลขบ่สี่สองมันเป็นบ้าเดี๋ยวว่าซั่น
อ่า
แต่แล้วเพิ่นบอกแล้วนะก็บอกยายหนึ่งสี่สองบอกแต่แล้วไปเออหนึ่งสี่สองตัวนี่ผู้ผัวเลยเอ้ยไม่ใช่เป็นบ้าเลขเนาะจะไปยังก็ตะโกนว่าสี่สองว่าซั่น
เป็น
ผัวผัวบ่ได้ยินหนึ่งเนาะได้ยินได้สี่สอง
ยายยินแต่สี่สองผู้พ่อบ้านนี่ยินแต่สี่สอง
ผู้ผัวก็สิรับเนาะบัดนี้ห้องแห้งก็สิแม่นหม่องสี่
ห้องก็ลาดห้องเลยห้องสี่สองเพิ่นก็สิรับบ่ล่ะ
อืม
เอ้ยเอ้ยไหลพร้อมนี่
ไหลพร้อม
ไหลพร้อมห้อง
โอ้
มาอยู่ซั่นว่าเห็นแล้วอั่นเพิ่นได้เฮ็ดแปลกๆเพิ่นเฮ็ดตาตาย้านเป็นผีเฮาเบิ่งเลยห้อง
ครับ
เอายายบอกแล้วบ่แล้วเจ้าคือเฮ็ดจังซี่ข่อยเบิ่งก็เป็นผีบัด
อ่า
ได้เพิ่นโอ้นี่ล่ะมึงมึงสิได้เบิ่งเลยว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
โอ้ยยายเป็นสิหนูบ่เอาแล้วสี่สองหนูก็บ่เอาดอก
หนึ่งสี่สองมังเกื้องเลยบ่ครับ
มันเกิ่งเลย
หนึ่งสี่สองตัวมังเกื้องเลย
เติมมันเกิ่งเลยทั้งต้นตะเคียน
แล้ว
ทิมทิมเรียบร้อย
มีต้นตะเคียนใหญ่ต้นตะเคียนใหญ่ที่เห็นนั่น
อืม
ต้นตะเคียนใหญ่เลย
เจ๊แตน
ฮู้ฮู้บ่ว่า
เป็นเลขผีบอกเลยแม่นบ่
แม่นจ้ะ
ผีบอก
ห้องแฮงหลายจนผัวปลุกเนาะ
หนึ่งสี่สองตัวมังเงี้ยมังเกื้องเห็น
มันเกิ่งเห็นมันเกิ่งเลย
เจ๊เจ๊
ให้เพิ่นเบิ่งนำแน่
โอ้
เอา
ตัดให้พร้อมเรียบร้อย
พร้อมเรียบร้อย
เออ
กับหมดสุดตัวเลขตัวเดียว
สอง โต้มักตัวใดเนาะสองโต้นี่
สี่สองแหละจ้ะ
อ๋อ
สี่สอง
เม็ดเดียวนี่บ่มีเอาใจได้ผู้นี่สี่สองตัวเดียวเลยก็หนึ่งสามตัวก็หนึ่งสี่สองสองตัวก็สี่สองเม็ดเดียว
ซ้ำนี่
แนมซ้ำนี่
ไม่มีเปลี่ยนใจ
มันมีเปลี่ยนใจ
ฝันฝันนานละไปครับ
ปันตัวอันตองวดนี่
ตองหวดเลย
จ้ะ
โอ้
ปันตองวด
หลังจากงวดที่แล้วฝันได้สี่ห้า
นี่
โอ้มางวดนี้ตองวดเลย
ตองวด
สี่สอง
เขาว่าฝันตองวดนี่ซีแม่นเด้
ครับ
เออนะครับ ครับก็เป็นฝันนี่ความเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
จ้า
อ่านะครับ
แต่ว่าผู้นี้ผู้เฒ่าผู้นี้เป็นตาย่านวะ
อืม
เพิ่นเป็นตาย่านแม่มันเฮ็ดเปลี่ยนหน้าเป็นหน้าแนวอื่นแหม่
บ่คือยายผม
บ่คือยายผมบอบยายผมบอบมันเป็นสาวเพิ่นเป็นคน
ครับ
ผู้นี้ให้เฮาแล้วบ่แล้วดอกเฮาพร้อม
อืม
เบิ่งเบิ่งหน้าเบิ่งเบิ่งเบิ่งหลังเพิ่นละเฮ็ดใส่เฮาเด้งหมิ่น
อืม
แม่นบ่ล่ะยายแม่น
อืม
กูแหวนมึงแล้วบัดกูอันมึงมึงมีเรื่องแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนหยังล่ะยายมึงก็เบิ่งเบิ่งไปว่าซั่นว่า
อวยมาทางพี่น้ำ
เจ๊แตนครับเขาเอื่นยังขอครับมองนี้
ห้องคำจ้ะนี่ห้อง
หองคำ
คำ จ้า
มีหองคำมาบอกสามโต
จ้ะห้องค
หนึ่งสี่สองเท่านั้นนะครับ
ำจ้ะ
ห้องค
เอามักกะจัดเด้อครับท่านผู้ชมคัดกะพาน
เป็นความฝันของเจ๊แตน
เจแตน
เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
ตัวเลขทุกตัวที่พวกเรานำเสนอ
ครับ
เป็นเพียงแนวทางเนาะนะครับ อืม
มักกะจัดขัดกะผ่าน
ครับผมเออนะครับ
บ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็ผ่านๆไปเนาะ
อ่า
มักชอบจึงค่อยเอา
บ่บ่ฝากบ่เว้าให้เพิ่นฝากด่าหน่อยบ่
อ่ะถ้ายังไม่ด่า
ถ้าถ้ายังไม่ด่าฝากด่าด้วย
ฝากด่าด้วยดิ สิให้เพิ่นด่าเฮาเรื่องหยังเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังผิด
เอานะครับ ขอบคุณเจ๊แตนเนาะนะครับ ที่ได้มาแบ่งปันแนวทางนะครับ
สุดท้ายนี่บอกตัวเลขให้ผมเนี่ยครับ ผมมาที่หลัง
ตัวเลขผมก่อนครับ
เอ้า
หนึ่งสี่สอง
ครับ
สองตัวสี่สอง
นี่เอาฟังชัดๆจากปากบัดนี้
จากปาก
หนึ่งสี่สอง
เดี๋ยวก่อน
สองตัวสี่สองตัวเดียวกันเกียน
หนึ่งสี่สอง
จ้าหนึ่งสี่สอง
ครับ
สี่สอง
ไปได้ข่าวว่าไปจัดพันคุณพันไปแล้ว
เดี๋ยวเอาพันคุณพันไปแล้วเอาไปแล้วไปซื้อลอตเตอรี่ไว้สิบใบเดี๋ยวนี้
อืม
ไปแล้ว
ขายเขา
สิบใบแล้ว
ขายเขาไปซื้อเลย
ขายเขาเจ้าไปซื้อเลย
เจ้าเขาแล้วไหมไหม
เกี่ยวแล้วใหม่ๆไปจัดการเลยอันตื่นงวดนี่บอกผัวบ่ได้ฮอดขับรถดอกยานมันได้อยู่นะห้องค้ำมือเก่าอยู่
อ่า
จ้า
ไหนก็ว่า
สี่สอง
ขายเขาไปซื้อ
ขายเขาไปสองสี่สอง
ปัดมันใจปานนั้น
มั่นใจ
สามตัวเด้ป้าแตนสามตัวเด้
สามตัวหนึ่งสี่สอง
ผีหยังก็อยู่นี่มาบอก
ผีห้องค
ค
สี่สอง
ำผีห้องค
ตัวนี้เลย
ำผีล่อง
แมน
ล่องก็ได้ห้องก็ได้
ผีห้องคำไปบอกบอก
จ้า
ฝันบอกครับ
ห้อง
จ้าไปห้อง
ำห้องห้องนี่หมายถึงล่อง
น้ำไง
ล่อง
ล่องค
เออผีล่องคำถ้าภาษาไทยว่า
ำเพิ่นว่านั่นที่แรกเพิ่นเอาแหวนมาให้เอาแหวนมาให้เอาของดีก็เลยสูบแหวนใส่ให้แล้วเอาเบิ่งต้นไม้ว่าซั่นเบิ่งต้นไม้แดงครึ่งหนึ่งสี่สองนั่นเบิ่งเป็นต้นตะเคียนต้นตะเคียนใหญ่เบิ่งเอานะเอาละเพิ่นละเพชรพี่หลอกเขาเห็นน่ะละย่านบัดนี้
ล่อง
ก็เลยไหลขึ้น
ก็เลยไหลขึ้นเลยบัดนี้
เลยหนึ่ง
บอกเลขบ่แล้วเฮ็ดพี่หลอกเขาเห็น
ห้องคือเลยว่า
ห้องขึ้นเลยสี่สองว่าซั่นผู้ผัวว่า
ปลุกเลยบัดนี้
ไม่ใช่นี่บ้าเลขบ่บ่เลยมันฝันก็กะกะดอกฝันว่าเขาเจ้าพาไปเอาเลขกันดอก
โอ้ครับครับ
หนึ่งสี่สอง
หนึ่งสี่สองเอาโชว์อีกจักเทื่อนะครับ
โชว์ตัวเลขให้เพิ่นอีกจักเที่ยแน่
ครับโชว์ตัวเลขอีกจักรอบนะครับ
แคปหน้าจอ
โอเคครับ
เอาแดงยิ่งครึ่งว่าผมจะได้มาร้อยเอ็ดอีกรอบหนึงบ่นะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวพี่น้อง
พี่น้องแคปหน้าจอ
หมุนหมุนรอบๆครับ <laughs> เห็นทุกกล้องครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับ ตัวเลขมีแค่นี้นะครับหนึ่งสี่สองเม็ดเดียว อันที่เขียนหลายๆนั่นคือเพิ่นตัดออกมาแล้วเพิ่นไปกลับให้มันก็คือหลายตัวเนาะที่จริงตัวเลขมีแค่หนึ่งสี่สองนะครับ นี่มีแค่หนึ่งสี่สองขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้ออาสำหรับที่นี้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเจ๊แตนนะครับ ที่ให้แนวทางนะครับอ่ะ เบิ่งแล้วมักแล้วชอบแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในด้วยครับเด้อที่สำคัญทาง YouTube อย่าลืมเลยครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องเนาะนี่เพิ่นอยู่ให้อยู่หน้าเนาะเพิ่นก็มีความฝันนะครับก็เพิ่นจะมาอยู่เฉพาะช่วงทำนาเท่านั้นเนาะอันนี้เป็นเถียงนาเพิ่นเวลาบ่ได้เฮ็ดนาเฮ็ดหยังเพิ่นก็กลับไปอยู่บ้านนะครับ อันนี้เราก็มาตามจนถึงที่นะครับนี่ เป็นตาขังนี่พี่น้องเพิ่นบอกว่าเนี่ยเป็นห้องเก่าโบราณเป็นเพิ่นเอิ้นว่าห้องคำ ฮองฮองคำฮองเนี่ยหมายถึงร่องเนาะอ่ะพี่น้องเดี๋ยวจะว่าพูดมากบอกให้มันได้เวลาซื่อๆเนาะกะสำหรับที่นี่ตัวเลขตามนั้นนะครับกะล่ำลากันไปขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น